กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็เฮามาเที่ยวงานสวนสวนหลวงเนาะ เป็นวัน วันพ่อแล้วเนาะ เปิดงานแต่วันที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ว่าสิมาเบิ่งว่า เขาสิจุดพลุหรือบ่เนาะถ้าติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้อง สวนหลวงรอเก้าคนหลายๆพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เฮาสิย่างหาหมู่เนาะบ่ฮู้ว่าหมู่เฮาอยู่ทางใดเนาะ อ่ะถ้า ถ้าติดตามตอนต่อไปพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายให้เป็นระยะระยะเนาะเอาไว้ส่ำนี้ก่อน ตอนนี้เราก็ย่างเนาะ โอ้บรรยากาศเนาะ ยิ่งใหญ่อลังการเนาะแต่ละปีก็มาทุกปี คนนี่โอ้ยหลายเลยเนาะสวนหลวงอาจใหญ่พ่อแม่พี่น้อง ย่างบ่ทั่วเนาะ อาจสิลายตาแหน่เด้อเพราะว่า มันบ่มีไม้กันสั่นเนาะ เราใช้มือจับเอา บ่รู้ว่าเราสิเลาะไปโซนใดก่อนเนาะ ทีมงานเราจักอยู่โซนใดเนาะ คนหลายพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ ย่างหาทีมงานเนาะ โอ้มื้อนี้อาจจะจุดพลุเนาะคนมานั่งเต็ม อ่ะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดียวถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีก ตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะย่างหาหมู่ก็บ่เห็น เพราะว่าโทรศัพท์เรามีปัญหาเนาะโทรหากันบ่ได้เลยบ่รู้อยู่โซนใดเนาะตอนนี้ก็ค่ำแล้วตอนนี้เรากำลังรอท่าเบิ่งเขาจุดพลุสื่อสารหากันบ่ได้โอ้ยสิแม่นซ้อโทรศัพท์มีปัญหาเนาะคักอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปไปมาเนาะโอ้ตอนนี้เรากำลังนั่งรอท่าเขาจุดพลุเนาะบรรยากาศดีอีหลีพ่อแม่พี่น้องเลาะก็บ่รอบเนาะคนก็หลายครับเนาะเราหาทีมงานบ่รู้ว่าไปทางใดแค่นี้แล้วคันบ่มีแบบติดต่อกันบ่ได้แล้วก็ถือว่าปานตาบอดพ่อแม่พี่น้องหากันก็บ่เห็นเนาะเขาก็พยายามแชตมาอยู่แต่มันมันเราตอบเขาบ่ได้เนาะก็เลยตามหากันบ่เจอเนาะเอาเบิ่งว่ามื้อนี้สิเจอกันบ่พ่อพี่น้องถ้าติดตามเด้อตอนเห็นกันหรือว่าตอนจุดพลุเนาะเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะตอนนี้กำลังจุดพลุเนาะกำลังจุดพลุติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องตอนจุดพลุเนาะบรรยากาศเนาะคนกำลังมาทางใดก็มีแต่คนมื้อนี้มื้อนี้เปิดงานมื้อแรกเนาะหาจั่งใดก็ยังบ่เห็นอยู่เนาะคนของเราทีมงานว่าซั่นซะจักไปอยู่หม้องใดโซนใดมีแต่คนพ่อแม่พี่น้องว่าสิออกมาออกมาบ่เห็นอีกนี่ก็ได้ โอเคเนาะ เดี๋ยว เจอหมู่จังสิถ่ายอีก อ้าว พอแล้วครับ เก็บภาพบรรยากาศพอ โอ้ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนจูดลายเลยเนาะ งามเลยเนาะ ช่วงนี้ห้าโมงบ่เห็นกะยาช่วงนี้ เห็นพลุแหละ ยังมีอีกพ่อพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ คนจนสิบ่มีทางย่างพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศ ทางใดก็มีแต่คนเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องอาจจะบ่ได้ยินเสียงปานใดเด้อ โอ้รั่วเลยพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้รั่วเลยเนาะ เพิ่นจูดรั่วแล้วโอ้ยิ่งใหญ่อลังการนี่เลยเนาะ สุดยอดเลยว่ะ เบิดว่าจักวะ มีอีกไหมนี่ โอ้ คนตบมือชมเชยหลายพ่อแม่พี่น้องเบิดพ่อแม่พี่น้อง
ดันแล้วเหรอ
อืม
ดันไหม
อืม บรรยากาศเนาะ ถ้ารอหมู่บัดนี้ คันบ่เห็นแล้วก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ อืม เบิด สิบมื้อพ่อแม่พี่น้องงาน สวนหลวงรเก้าเนาะมื้อนี้วันที่หนึ่งเปิดงานเนาะ เอาโอเคเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อ่ะตอนนี้ก็เฮาตัดภาพมาตอนหลังจากที่เฮามาเที่ยวแต่สวนหลวงเนาะ บ่ได้ปิดคลิปก็เลยมาปิดคลิปอยู่โรงงานพ่อแม่พี่น้องเมื่อคืนนี่ คนหลายแน่เนาะ ตอนสิออกมาว่าสิถ่ายปิดคลิปบ่ได้ถ่ายเนาะมันมืดแล้วก็เลยบ่ได้ถ่าย ก็เลยมาปิดคลิปมือใหม่ลืมปิดคลิปพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยว สวนหลวงกับม่วนเนาะ เมื่อคืนนี่หลังจากที่มาแต่หาหมู่ก็เลยแวะสวนหลวงเนาะ ไปเที่ยวคนหลายหลายเมื่อคืนนี่เนาะ เมื่อคืนนี่ก็มีปัญหาในเด็กน้อยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า เข้าไปในสวนหลวงเนาะ หาหมู่บ่เห็น ข้อยคิดว่าเจ้าของบ่ข้อยคิดว่าโทรศัพท์ข้อยนั่น มันมีปัญหาด้านเน็ตด้านหยังเนาะ ผลสุดท้ายเนาะคนมันหลายเนาะคนใช้เน็ตหลายอยู่สวนหลวงเนาะ โทรศัพท์เลยมันบ่มีเน็ตใช้เนาะ เน็ตมันบ่ทั่วถึงกันเนาะ ก็เลยหาหมู่สละวนคืนนี่ คนหลายแฮงเนาะ หาหมู่จนบ่เห็นมาเห็นตอนสุดท้ายตอนเลย จูดพลุเนาะจนสิมาแหละ ก็เลยเห็นกันเนาะ โทรติดต่อหากันก็บ่ได้ เลาะไปทางใดก็บ่เห็นเนาะ โอ้งานสวนหลวงก็ม่วนหลายคนหลายเนาะทุกปีคนหลายเนาะ หลายมื้ออยู่ในงานสวนหลวงถ้าไผอยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อพ่อพี่น้อง เพิ่นเปิดงานวันที่หนึ่งเนาะ จนฮอดวันที่ใดแล้วประมาณสิบกว่ามื้อแหละถ้าจำ บ่พลาดเนาะประมาณสิบกว่ามื้อเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสก็สิไปเที่ยวอีกอยู่ ม่วนหลายคืนนี้เนาะ ก็เลยลืมปิดคลิปก็เลยมา ปิดอยู่ โรงงานหน้าโรงงานเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้จบเพียงแค่นี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ ที่สำคัญก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์เฮาแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าเฮาสิถ่ายคลิปอีหยังเนาะ ถ้าติดตามตอนต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะ เจอกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปหน้า